ชีวิตก็ว่างเนาะไปหาต่อคิวกินนู้นกินนี่ ได้กินแล้วนะจ๊ะปลาต้มผักกาดดองไทเออร์ปกติถ้าเป็นเรื่องความหิวดิฉันจะความอดทนต่ำมาก
ปกติ
แต่เพื่อนสาวใจดีค่ะ
แต่
หรือว่าว่างก็ไม่รู้มาเอาคิวให้ก่อนแล้วแต่ละคนคือหิวมันจะสูบธรณี
สั่งอาหารกันน่ากลัวมาก
มาเริ่มกันที่ต้มปลาผักกาดดองก่อนเลยค่ะ อันนี้เป็นไซส์สำหรับ สามถึงสี่ คนเรียกว่ากิน
อย่าเรียก
สามถึงสี่ คนเลย เรียกว่าอาบได้ สามถึงสี่ คนดีกว่า ต้มปลาคือสดได้รสจัดจ้านกำลังดีผักกาดดองฉำๆปลานุ่มละมุน
หอม เนื้อ่ปลา
แต่ที่จึ้งใจสุดๆ
แต่
คือเต้าหู้เสฉวนหมูสับค่ะ
คุณพี่อร่อยแบบบ้าบอ
เผ็ดนัวแซ่บรสชาติทำถึงทำเกินทานกับข้าวสวยคือพนมมือ
คลุก ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างเวอร์
ส่วนอันนี้เป็นสาหร่ายไข่แดงทอดกรอบเค็มมันนัวกินเล่นแกล้งๆได้ค่ะ
เค็ม
ถัดไปเป็นหมูทอดกรอบคลุกพริกเกลือ
ส่วนอันนี้อะไรใครสั่งอ่ะ
สลัด something Jingle Bell ที่ก็อร่อยอยู่นะ ส่วนอันนี้ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกันค่ะ
นะ
แต่ว่าเป็น feel เส้นๆในหม่าล่า เผ็ดจัดจ้านคล้ายๆเต้าหู้เสฉวนอยู่เหมือนกัน ตามมาด้วยผัดถั่วแขกหวานๆฉ่ำๆจานนี้ให้อารมณ์เหมือนกุ้งอบวุ้นเส้น
ส่วน แต่ฉ่ำกระเทียมขั้นสุด
หมูผัดพริกก็ดีหวานๆกับหมู
พริก
feel ซีอิ๊วงงมากแม่กินกันฉ่ำมงยาสุดดิฉันให้เต้าหู้เสฉวนยืนหนึ่ง
งง
ตามมาด้วยต้มปลาผักกาดดอง แล้วก็เส้นๆอันนี้เป็นสามเมนูที่ต้องลองจริงๆค่ะ
แล้วก็